สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DarkPhoenix สิบสาม Fr นะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวแล้วก็ Showcase Build Brant ที่ Build มา สอง อาทิตย์ค่ะ ส่วนตัวก็เพิ่งจะมาตัดสินใจ Build Brant มาประมาณ สอง อาทิตย์จากตอน patch ฟีบี้นะคะ เพราะตอนแรกคือตั้งใจจะข้าม แล้วก็เปลี่ยนใจค่ะ มาเปิด ทีนี้พอไม่ได้ฟาร์มไว้ก่อนก็ตื่นเต้นเหมือนกันว่าจะฟาร์มทันไหมนะคะ สำหรับบิวที่ทำมาได้ก็ตอนนี้จะยังไม่ถึง สองร้อยแปดสิบ Energy regen นะคะ แต่ก็ค่อนข้างที่จะพอใจกับบิวในตอนนี้ค่ะ แล้วก็ถ้ามีโอกาสอยากจะลองเปลี่ยนตัวคอสสามเป็น Fusion Damage ในอนาคตค่ะ สำหรับตอนนี้ก็ใช้นี้ไปก่อนเนาะ ประจำตัวของ Brant นะคะ Unflickering Valor ค่ะ ก็จะช่วยในเรื่องของ Energy Regen Crit Rate แล้วก็เพิ่มโบนัส Basic Attack ด้วยค่ะ โดยเพิ่มหลังจากเรากด ulti นะคะ แล้วก็หลังจากเราทำ Basic Attack ค่ะ ซึ่งเราก็ทำตลอดเวลาอยู่แล้ว สำหรับใครที่ไม่เปิดประจำตัวนะคะ สามารถใช้ดาบถาวรก็ได้ค่ะ หรือว่าจะใช้ตัวของดาบประจำตัวของคาเมเลียก็ได้ค่ะ หรือถ้าสมมติในฐานะ support เฉยๆ หรือเป็น sub DPS เฉยๆ ก็ใช้เป็น Overture ก็ได้ค่ะ ก็จะบิวค่อนข้างง่าย ก็สำหรับประจำตัวแล้วก็ Overture นะคะ จะใช้เป็นเซต Tie Breaking ค่ะ หรือถ้าไปเป็น Support ก็ใช้เป็น Moonlit อะไรปกติได้เลยค่ะ ถ้าสำหรับดาบถาวรหรือดาบคาเมเลียนะคะ ตอนนี้ก็จะแนะนำให้ใช้เป็นเซตไฟเก่าค่ะ ก็เป็นเซตฟิวชั่นปกติเลย ข้อสี่นะคะ ใช้เป็น Crit Damage ค่ะ ตอนนี้ก็จะเป็น Energy Regen เอ ที เค Flat Crit Damage นะคะ Basic Attack ก็จะยังไม่มี Crit Rate ค่ะ ก็อาจจะแก้ในอนาคตนะคะ เพราะเดี๋ยวมันจะไม่ Crit เอา สำหรับข้อสามนะคะ Energy Regen มี Crit Damage เอ ที เค Percent เอ ที เค Flat แล้วก็ Crit Rate นะคะ ข้อสามอีกอันตอนนี้เป็น Energy Regen Crit Damage Crit Rate Basic Attack อาจจะลองเปลี่ยนข้อสาม Energy Regen เป็น Fusion Damage ในอนาคตนะคะ ถ้าทำตัว Energy Regen ถึง สำหรับคอร์สหนึ่งนะคะ อันนี้ เอ ที เค Percent Crit Rate Crit Damage Basic Attack ค่ะ ส่วนตัวสุดท้ายนะคะ น้องหมีเป็น Crit Rate Crit Damage Basic Attack แล้วก็ Energy Regen ค่ะ โดยสรุปนะคะ Substat ที่ต้องหาค่ะ ก็ให้เป็น Priority สาม อย่างนี้ก่อนก็คือ Crit Rate Crit Damage Energy Regen ค่ะ รองลงมาค่อยเป็น Basic Attack นะคะ แล้วรองลงมาอีกก็เป็น เอ ที เค Percent ค่ะ ก็อีกตัวหนึ่งจะเป็น Energy Regen เอ ที เค Percent Crit Damage แล้วก็ Crit Rate ค่ะ ก็คือ สอง ตัวเนี่ยมันจะต่างกันตรง ตัวหนึ่งเป็น Basic Attack อีกตัวหนึ่งเป็น เอ ที เค Percent ค่ะ ก็จะเทียบให้ดูในคลิปนี้นะคะว่า เอ้ย อันไหนมันสำคัญกว่ากันค่ะในการของจริง เพราะเราก็จะเห็นในการของ calculation มาแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างให้ดูค่ะ ว่าระหว่างอันนึงที่ Energy Regen ไม่ถึง สองร้อยแปดสิบ แต่ Basic Attack เยอะกว่า กับอีกอันนึงที่เป็นถึง Energy Regen สองร้อยแปดสิบ แต่ว่า Basic Attack น้อยกว่า ผลออกมามันจะเป็นยังไงนะคะ ก็คือ สอง เซตนี้เนี่ยจะมี Basic Attack ห่างกัน หนึ่ง ชิ้นเท่านั้นเอง สำหรับลำดับการอัพสกิลนะคะ ให้อัพ Forte Circuit ก่อน รองลงมาเป็น Normal Attack นะคะ ถัดมาเป็น Resonance Liberation ค่ะ ส่วน Resonance Skill กับ Intro Skill นี่ก็จะอัพหรือไม่อัพก็ได้นะคะ สำหรับกลุ่มดาวที่น่าเปิดนะคะ กลุ่มดาว เอส หนึ่ง เอส สอง แล้วก็ เอส สาม ค่ะที่เพิ่ม damage แล้วไปเพิ่มอีกทีตอน เอส หก ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ เอส สาม เนี่ยเป็นจุดหยุดที่ดีแล้วนะคะ เพราะว่า เอส สี่ กับ เอส ห้า เนี่ยมันไม่ได้เพิ่ม damage ค่ะ สำหรับการเล่น Brant เป็น DPS นะคะ เราก็จะใช้ Support เป็น Sanhua ค่ะ เพราะว่า Sanhua เนี่ยจะเพิ่ม Basic Attack เวลาที่ Outro นะคะ แล้วก็ถ้าสมมติเป็น เอส หก นะคะ ก็จะเพิ่ม เอ ที เค เปอร์เซ็นต์เพิ่มมาอีกด้วย สำหรับ Support นะคะ จะใช้เป็น Shorekeeper หรือว่า Verina ก็ได้ค่ะ หรือว่าถ้าไม่มีทั้งสองตัวก็จะใช้ไปจือก็ได้ค่ะ มาพูดถึงหอที่เราจะใช้ test กันค่ะ ในคลิปนี้จะ test ทั้งหอกลางแล้วก็หอข้างนะคะ สำหรับหอกลางจะมีการลดต้านทานธาตุไฟ มีการ buff เอ ที เค จากการ heal แล้วก็มีการ buff crit damage เมื่อเรามีโล่ด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็รู้อยู่แล้วมันเป็นสำหรับ Brant นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอันแรกนะคะ เป็นบิวที่หนึ่งที่เป็น Energy regen สองร้อยแปดสิบ Basic Attack ประมาณ สามสิบ กว่าค่ะ
朝日のきらめく霜のごとく。
Rotation ที่เราจะใช้ใน showcase นี้นะคะ จะใช้แบบหนึ่ง Forte ค่ะ โดย Brant เนี่ยจะมีอีกหนึ่ง Rotation นะคะ ที่มันจะใช้เป็นสอง Forte เลย แต่ว่าเดี๋ยวเราจะพูดถึงในอนาคต หรือไม่ก็จริงๆก็น่าจะมีหลายๆคนที่ทำคลิปตัวอย่างออกมาแล้วนะคะ สำหรับเวลาใคร test damage นะคะ อย่าลืมกด ulti แล้วก็ตีธรรมดานิดนึงก่อนนะคะ เพื่อว่าจะได้ trigger ตัว buff ของอ่าประจำตัวนะคะ ทีนี้มาดูบิวที่สองนะคะ บิวที่สองก็คือตัว Energy regen ลดลงมานิดนึง แต่ว่า Basic Attack เนี่ยเพิ่มมาอีกชิ้นหนึ่งมันจะเป็นประมาณ สี่สิบ กว่าค่ะ อันนี้เป็นกับ Shorekeeper นะคะ อันนี้เป็นกับ Verina ค่ะ
植物だって生きてるんです。進化をお見せします。
ก็สรุปแล้วเราก็จะรู้ได้ว่าชิ้นที่ยอม Energy regen ลดลงมานิดนึง แล้วก็ เอ ที เค เปอร์เซ็นต์หายไป แต่แทนที่ด้วย Basic Attack เพิ่มมาชิ้นหนึ่งเนี่ย ชิ้นเนี้ยแรงกว่าค่ะ ถึงแม้ว่ามันจะ Energy regen ไม่ถึง สองร้อยแปดสิบ ก็ตาม ถ้าใครมี Crit Rate ในออฟรองค่อนข้างน้อยนะคะ สามารถเปลี่ยน cost สี่เป็น Crit Rate ได้ค่ะ โดยอันนี้ที่ใช้ test ก็จะเป็นออฟรองเป็น Crit Rate Crit Damage เอ ที เค เปอร์เซ็นต์แล้วก็ Energy regen นะคะ ก็จะสังเกตได้ว่าไม่มี Basic Attack อันนี้ก็จะเป็นบิวที่สามค่ะ ก็คือตัว Crit Rate จะเยอะหน่อย Crit Damage มันก็จะลดลงไปนะคะ แล้วก็ตัว Basic Attack จะอยู่ที่ สามสิบ กว่าค่ะ cost สี่ Crit Rate ก็จะเหมาะกับคนที่ใช้ Verina หรือว่าเล่นใน Quick Swap หรือว่าเล่นใน Solo นะคะ ในส่วนของ damage จะห่างกันอยู่ประมาณ ห้าหมื่น ถึง หกหมื่น นะคะ คือเรารู้กันอยู่แล้วว่าหอกลางมัน buff เพื่อ Brant โดยเฉพาะ ทีนี้เรามาดูหอข้างกันบ้างค่ะ หอข้างขวาเนี่ยมันได้ buff เอ ที เค มาแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง หลังจากกด ulti นะคะ อันอื่นนี่คือ Brant ไม่ได้ใช้เลย ก็จะใช้เป็น build ที่สองนะคะ build ที่ damage สูงสุดแล้วของใน ไอ ดี เราในตอนนี้นะคะ ก็อันนี้จะเป็นกับ Shorekeeper ค่ะ อันนี้กับ Verina นะคะ คิดว่า Brant นี่เป็นอีกตัวหนึ่งเลยค่ะ ที่ไปได้หลาย role มากๆ สามารถเอาไปใส่ fill ในตำแหน่งต่างๆของทีมได้เลย ทั้ง Main DPS ทั้ง Sub DPS ทั้งตัว Support ค่ะ สำหรับใครที่มาดู Showcase Damage นะคะ ก็จะจบที่ตรงนี้ค่ะ หลังจากนี้ก็จะเป็น trick การฟาร์มสำหรับผู้เล่นใหม่ค่ะ อันนี้เราจะพูดถึง Brant ที่เป็นในฐานะของ damage นะคะ ถ้าสมมุติเปิดประจำตัวก็ใช้เป็นเซตนี้เลยค่ะ คุ้มๆ หรือถ้าใครที่ไม่ได้เปิดประจำตัวแต่ใช้ดาบถาวร หรือว่าดาบของคาเมเลียก็ใช้เป็นเซตไฟได้นะคะ เซตนี้นะคะ ถ้าสมมุติใส่ สอง ชิ้นก็จะได้ Energy regen สิบ แล้วพอเราใส่เซตห้าก็จะได้ เอ ที เค เพิ่มมาอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าทำ Energy regen ถึง สองร้อยห้าสิบ ก็จะได้ตัว Attribute Damage มาอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก่อนอื่นเลยก็ Tacet Field Tacet Field ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ใน map ใหม่ล่าสุดเลย ทีนี้ถ้าสมมุติคนที่ยังไม่ได้ปลด map นี้นะคะ แต่ว่าปลด map นีนาซิต้าแล้ว ก็สามารถที่จะนั่งเรือมาตั้งแต่ตรงนี้ได้เลยค่ะ นั่งกอนโดล่าไปนะคะ เพราะว่าส่วนตัวก็ใช้วิธีนั้นเหมือนกันค่ะตอนวันแรก หรือวิธีที่สองที่ง่ายขึ้นมาหน่อยก็คือกด skip ตรงอีเวนต์ปลาค่ะ อีเวนต์ตกปลานะคะ สามารถที่จะข้ามไปตรงนั้นได้ แล้วเราก็ค่อยอ้อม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 ไปนะคะ ไปตรง Tacet Field ส่วนตัวเราจะเป็นคนที่ฟาร์มจาก Tacet Field เป็นหลักนะคะ ก็สอง week นี้ก็คือไปแช่ตัวอยู่ใน Tacet Field เป็นหลักเลย เพราะว่าเป็นคนที่มี tuner ค่อนข้างน้อยนะคะ แต่ถ้าสมมติใครที่เป็นผู้เล่นใหม่แล้ว tuner ยังมีเยอะอยู่ หรือเป็นผู้เล่นเก่าที่มี tuner เหลือๆ ก็ยังไปวิ่งฟาร์มใน map ได้นะคะสำหรับการฟาร์มนะคะ นี่ก็จะเป็นคอร์สสี่ คอร์สสาม คอร์สหนึ่งของเซต Brant นะคะ คอร์สสี่ก็แน่นอนอยู่แล้วว่าเป็นมังกรนะคะ คอร์สสามก็จะมีสี่ตัวนี้ค่ะ ส่วนคอร์สหนึ่งก็จะมีดังนี้นะคะ ทีนี้ตัวที่น่าฟาร์มนะคะ ก็จะแนะนำเป็นแก๊งนี้ค่ะ เพราะว่าเราได้ฟาร์มทั้งคอร์สสามแล้วก็คอร์สหนึ่งไปเลยในตัว สำหรับถ้ากรณีจะฟาร์มแค่คอร์สหนึ่งอย่างเดียว คู่นี้ก็เป็นอีกสองตัวที่น่าฟาร์มค่ะ เพราะว่าเป็นตัวที่อยู่เป็นแก๊งแล้วก็อยู่เป็นแค่ประเภทเดียวกันนะคะ ส่วนกรณีคนที่อยากจะฟาร์มควบคู่ไปกับเซต Frosty Resolve ของ Carlotta นะคะ ก็สามารถไปฟาร์มแก๊งตุ๊กตาได้ค่ะ เพราะว่าแก๊งตุ๊กตาเนี่ยเป็นแก๊งที่ drop ตัว Frosty Resolve ค่อนข้างเยอะนะคะ ทั้งคอร์สสามแล้วก็คอร์สหนึ่งเลย แต่ถ้าตั้งใจมาฟาร์มแค่ Thai Breaking Courage อย่างเดียวก็จะแนะนำเป็นแก๊งแรกสามตัวแล้วก็แก๊งหลังสองตัวมากกว่าค่ะ ทีนี้สิ่งที่น่าทำนะคะ ถ้าสมมุติจะเข้าไปฟาร์มใน map ทั้งทีเนี่ย ถ้าเราตั้งใจฟาร์มไปเลยเนี่ย ใช้อาหารเลยค่ะ ก็คืออาหารเนี้ยจะเพิ่ม Echo Drop Rate อยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นเวลา สามสิบ นาที ซึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะเพิ่มให้ Drop Rate เพิ่มจาก ยี่สิบ ไปเป็น สามสิบ นะคะ มันอาจจะดูน้อยนะคะ แต่เวลาที่ไปฟาร์มเนี่ยสำหรับคอร์สหนึ่งเนี่ยเห็นผลพอสมควรเลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะว่าทุกๆอาทิตย์นะคะ มันจะรีตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็น Enhanced Drop Rate นะคะสำหรับตัว Overlord กับ Calamity ค่ะ ก็คือตัวคอร์สสี่นะคะ จะมี สิบห้า ตัวที่มันจะเป็นการันตี drop นะคะ ทีนี้พูดถึงเรื่องการันตีนะคะ คอร์สสี่ คอร์สสาม คอร์สหนึ่ง มีการันตีที่ต่างกันค่ะ ก็คือสำหรับคอร์สสี่เนี่ย หลายคนอาจจะรู้อยู่แล้วนะคะว่าถ้าตัวนี้ไม่ drop ตัวถัดไปจะ drop ค่ะ ก็คือมันจะสลับกันไปแบบนี้ หรือบางทีมันก็อาจจะ drop ติดกันสองตัวก็ได้ แต่ที่มีการันตีก็คือถ้ามันไม่ drop รอบนี้ รอบถัดไป drop แน่ๆ ซึ่งจริงๆแล้วคอร์สสามและคอร์สหนึ่งก็มีการันตีเหมือนกันค่ะ สำหรับคอร์สสามจะการันตีอยู่ที่สี่ตัวนะคะ ส่วนคอร์สหนึ่งเนี่ยไม่แน่ใจจำนวนค่ะ แต่ว่าก็จะเยอะไปกว่านั้นนะคะ แต่ด้วยความที่คอร์สหนึ่งเนี่ยมันอยู่เป็นกลุ่มอยู่แล้วนะคะ เราก็ไม่ต้องไปนับการันตีหรอก ส่วนใหญ่ที่เขานับการันตีกันก็จะเป็นตัวคอร์สสามนะคะ เช่นอาจจะตีตัวที่เราไม่ต้องการไปสักสองตัวก่อน แล้วตัวที่สามกับตัวที่สี่เนี่ยตีตัวที่เราต้องการค่ะ สำหรับเมื่อก่อนที่กรณีมีตัวคอร์สสามที่เราต้องการใน map ค่อนข้างน้อยนะคะ แต่ก็ถ้าตอนนี้เรากดอาหารไปด้วยอยู่แล้ว เราก็ไม่ต้องไปนับการันตีเท่าไหร่หรอก ก็ไล่ตีไปเรื่อยๆเลยค่ะ แล้วก็พยายามตีให้ได้มากที่สุดใน สามสิบ นาทีนะคะ สำหรับการฟาร์มคอร์สสี่นะคะ เราสามารถ fast travel ไปตรงนี้ได้เลย หรือถ้าสมมุติเป็นผู้เล่นใหม่ก็คิดว่ามันจะมีตัว early access อยู่ค่ะ ก็แนะนำนะคะ ใครที่ฟาร์มคอร์สสี่เนี่ย ส่วนตัวก็จะไปตี แล้วก็พอฆ่าเสร็จก็จะพับจอไว้นะคะ แล้วก็นั่งดูนู่นดูนี่ไป ทำนู่นทำนี่ไป แล้วก็พอมันเกิดเราก็ตีใหม่ค่ะ มันก็จะทำให้เราไม่เบื่อนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกเลยที่มีเสียงด้วยสำหรับ Wuthering นะคะ เพราะส่วนใหญ่จะเป็นอัด gameplay ลงเพลงแล้วก็เรียบร้อยแล้วจบแล้ว ก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยค่ะ ก็ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถคอมเมนต์ได้นะคะ เผื่อมีคอนเทนต์อะไรที่อยากให้ทำค่ะ แล้วก็อย่าลืมติดตามการสตรีมนะคะ ทั้งใน Twitch แล้วก็ YouTube เลยค่ะ สตรีม สองที่พร้อมกันนะคะ ซึ่งคอนเทนต์สตรีมของช่องเราส่วนใหญ่ก็จะเป็นการรับลงคอนเทนต์ต่างๆฟรีค่ะ ทั้งหอ โฮโลแกรม Wuthering Waves นะคะ ใครลงอะไรไม่ผ่านก็ลองมาฝากกันได้ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ